ใน อี พี สิบเอ็ด นี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ Microsoft Planner นะครับ Microsoft Planner เนี่ยเป็นโมดูลตัวหนึ่งหรือเป็นแอปอีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ใน Microsoft Teams นะฮะเราสามารถ add เพิ่มเติมเข้ามาได้ ประโยชน์ของ Planner ก็คือเราสามารถจะทำการ tracking การทำงานของนักศึกษาได้นะครับตามที่เรา assign ไปนะฮะเวลาที่เรา assign งานในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะสั่งด้วยปากเปล่าในห้องเรียนหรือในชั้นเรียนถูกต้องไหมครับว่าเราจะแบ่งนักศึกษาเป็นกี่กลุ่ม กลุ่มละกี่คนนะครับเราจะต้องทำงานอะไรบ้าง แต่เวลาที่เราทำงานใน Planner นั้นเนี่ยเราจะสั่งในลักษณะของการเป็นเป็นหลักฐานเป็นอีเวนต์เป็นเอกสารนะครับว่าเราแบ่งนักศึกษาเป็นกี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีกี่คน แต่ละคนจะต้องทำอะไรบ้างนะครับงานแต่ละชิ้นจะเสร็จเมื่อไหร่ เราสามารถกำหนดเข้าไปในระบบได้นะครับแล้วก็ระบบก็จะทำการติดตามคำว่าติดตามคือหมายความว่าจริงๆแล้วมันคือการที่เรากำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนว่าจะต้องรับผิดชอบอะไรนะครับแล้วเขาก็ต้องทำตามกำหนดเวลาหรือ due date ตามนั้น ถ้าเกิดว่าเขาทำงาน late นะฮะระบบก็จะแจ้งเราว่า date เอ่อ late แล้วนะครับเราก็คงจะต้องแชทไปคุยกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำใน Microsoft Planner ได้เต็มรูปแบบเนี่ยเราก็จะสามารถทราบความเคลื่อนไหวหรือความเป็นไปของโปรเจกต์นักศึกษาแต่ละทีมหรือแต่ละกลุ่มได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราก็สามารถบริหารงานแล้วก็ตัวระหว่างงานกับเวลาได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับ Microsoft Planner นี่ยังสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าการมอบหมายงานลงไปให้นักศึกษาแต่ละคนแต่ละชิ้นเนี่ยนักศึกษาแต่ละคนมีงาน overload มากเกินไปหรือเปล่า ระบบจะระบุเลยว่านักศึกษาแต่ละคนในคลาสของเราใครมีงานมากงานน้อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อันหนึ่งที่เราจะสามารถเกลี่ยหรือเฉลี่ยงานนะครับให้กับนักศึกษาทุกๆคนเท่าเทียมกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานคร่าวๆใน Planner แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงตั้งค่ายังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ วิธีการเริ่มต้นใช้งาน Planner นะครับอาจารย์ก็ไปที่คลาสที่อาจารย์ต้องการจะกำหนด plan ซะก่อนนะครับเข้าไปที่คลาสเสร็จแล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนตรงนี้นะครับอาจารย์เลื่อนลงมานะฮะเราก็จะเห็น Planner นะฮะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับหรืออาจารย์อาจจะลอง search ตรงนี้ดูก็ได้ถ้าเกิดไม่ขึ้นนะครับ P L A N N E R นะครับก็จะเจอนะครับทีนี้สำหรับตัว Planner นะครับจะมีให้ใช้ใน Office สามร้อยหกสิบห้า ที่เป็น Package เอ วัน ของสถาบันการศึกษาเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันฟรีที่ใช้ Hotmail หรือ Gmail สมัครเนี่ยจะไม่มี Planner ให้ใช้นะฮะทีนี้พออาจารย์เจอแล้วนะอาจารย์ก็เลือกขึ้นมาเลยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็จะ create new plan ขึ้นมาก่อนว่าเราจะทำอะไรนะฮะหรือว่าถ้าเรา use an existing plan from this team อันนี้ก็คือเป็นเลือกทีมที่เรามีอยู่แล้วนะครับนี่เราจะทีมใหม่นะครับเราก็เป็นทีมสมมุติขึ้นมาก็ได้นะครับ Sitcom Project นะครับแล้วก็กดปุ่ม Save ไป พอกดปุ่ม Save เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีโปรเจกต์นะครับอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้เลยนะฮะทีนี้เราก็มันก็จะมี to do นะครับ แล้วก็ task task ก็คือตัวงานนะฮะ ทีนี้ตัวนี้ผมอาจจะแก้ไขนะครับ เพราะนั้นผมจะแบ่งตัว Sitcom Project เนี่ยออกเป็น สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะทำเป็นขั้นตอน pre-production นะฮะผมก็จะเป็น pre-production ฮะขั้นก่อนก่อนการผลิต อันนี้ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีเรื่องของ video production ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็แบ่งตามขั้นตอนของการทำงานนะครับ pre-pro แล้วก็ new bucket ตรงนี้ผมก็จะบอกว่าเป็น production อ่า production นะครับอ่าเราก็ add ตัวใหม่ขึ้นมานะฮะผมทำสามขั้นตอนนะครับ แล้วก็ post นะครับ production อ่าแบบนี้นะฮะอ่าโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างผมมีทั้งหมด สาม งานด้วยกันนะครับ แล้วก็ในแต่ละงานเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ อย่างเช่น pre-production ก่อนนะครับ pre-production ผมก็เริ่มนะครับ เช่นนะฮะ research ข้อมูลหรือค้นคว้าหาข้อมูลนะฮะอ่า research ข้อมูลเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จเมื่อไหร่ สมมุติว่าให้เสร็จภายในวันที่ สี่นะฮะอ่าเดือน สี่ เราก็ assign ไปนะครับกำหนดวัน due date หรือวันส่งงานไปนะครับอ่า assign มีใครบ้างตรงนี้ฮะเราก็สามารถพิมพ์ชื่อนักศึกษาเข้าไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพิมพ์นะฮะอ่าอย่างนี้นะครับอ่ามีพาพรนะครับ add ไปนะครับแล้วก็จะมีใครอีกนะฮะอดิศักดิ์ นะครับอ่า นะครับเราก็ add ชื่อไปเรื่อยๆสมมติผมจะ add ไปสักสามคนนะครับ วานิสา อ่าแบบนี้นะฮะอ่าอย่างนี้ไปก่อนนะครับอันนี้แสดงว่า สาม คนนี้มีหน้าที่ในการทำงานนะครับ อ่าเราก็ add task ก่อนนะครับ add task เข้าไปนะครับทีนี้พอเรา add task เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อไปกำหนดรายละเอียดนะครับว่าอ่าโอเคนะฮะ pre-production progress เป็นยังไงยังไม่ได้เริ่มนะครับหรือ in progress นะฮะหรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นเราก็บอกว่าตัวนี้ก็ยังอยู่ใน in progress นะฮะความสำคัญ priority ระดับไหนนะครับด่วนนะครับสำคัญมากหรือ medium หรือ low นะครับเพราะอาปานกลางนะครับ due date ถึงวันนี้นะครับ start time เรามากำหนด start time ได้นะฮะกำหนด start time คือวันนี้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้โน้ตตรงนี้เราก็คือ อาจจะเป็นโน้ตที่เราส่งถึง สาม คนนี้นะฮะนักศึกษา สาม คนนี้ว่าจะต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ นะครับอ่าอย่างเงี้ยนะฮะโน้ตไปนะครับ แล้วก็ checklist ตัวนี้เราสามารถกำหนดได้ด้วยนะครับว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นค้นคว้า นะครับอ่า enter ลงมา ผู้เชี่ยวชาญ นะทำนองแบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้อมูล เป็นเอกสาร นะแบบนี้นะครับเราก็สามารถ checklist ว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ attachment มีไหมสามารถ attach ไฟล์อะไรต่างๆให้เขาพิจารณาประกอบได้นะครับรวมถึงสามารถส่งคอมเมนต์ต่างๆไปถึงสามคนนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าประมาณนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปิดไปได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือในรายละเอียดนะครับแล้วเราก็มาเพิ่ม task ใหม่นะฮะว่ามีงานอะไรอีกนะครับ สำรวจสถานที่ สำรวจสถานที่นะครับ ต้องเสร็จเมื่อไหร่นะฮะสำรวจสถานที่เราจะต้องให้เสร็จประมาณวันเสาร์ที่ วันที่เจ็ด นะครับใครบ้างที่ต้องสำรวจสถานที่นะฮะเราก็กำหนดลงไปนะครับ เป็นดวงพรนะครับ สริน นะฮะสมมติสองคนพอนะครับประมาณนี้ นะฮะเราก็ add task เข้าไปแล้วเราก็เข้าไปคลิกนะครับอ่าอย่างเงี้ย นะฮะอ่า เริ่มตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับอ่าโน้ตมีอะไรบ้างจะ add item อะไรอย่างนี้ไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็ add ไปเรื่อยๆนะครับว่า production นะฮะเตรียมการถ่ายทำมีอะไรบ้างนะฮะ post production มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือวิธีการที่จะเข้าไป add นะครับอย่าง research ข้อมูลนะครับส่วนสถานที่อย่างนี้เราก็สามารถจัดลำดับ ใหม่ได้นะฮะเอาอะไรขึ้นบนอะไรลงล่างก็จัดการได้นะฮะจะเพิ่มคนภายหลังก็เพิ่มได้นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าได้ง่ายๆนะฮะ ทีนี้ผมจะพาอาจารย์ไปดูนะครับในโปรเจกต์ที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับซึ่งมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้จะได้เห็นนะฮะในการตั้งค่าก็จะมีประมาณเท่านั้นเองนะครับอยู่ production กับ post production หรือในใน to do อื่นๆเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็ตั้งตามนี้ได้นะครับทีนี้ไปดูตัวอย่างนะฮะที่เคยทำเอาไว้แล้วดีกว่านะครับเผื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับอย่างเช่นผมไปที่นะฮะกลุ่มนี้อ่าเป็นกลุ่มนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเป็นงาน video production นะครับผลิต viral clip ส่งประกวดนะฮะนี่ก็เหมือนกันครับอันนี้นักศึกษาเขาจะเป็นคนตั้งนะฮะผมก็ให้เขาเป็นคนจัดการบริหารการเขาเองแล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างตั้งหัวหน้ากลุ่มเอาไว้แล้วก็ให้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยไปกำหนด ทีมงานในแต่ละในแต่ละกลุ่มนะครับว่าจะต้องทำอะไรนะฮะอย่างเขาก็กำหนดเป็น pre production post production เอ่อ production แล้วก็ post production เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้เขาบอกว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยการ workshop ทีมงานซะก่อนนะฮะเขาก็คลิกเข้าไปเห็นไหมครับเป็น pre-pro medium in progress นะครับ แล้วว่างานตัวนี้เนี่ยนะฮะใครจะทำอะไรบ้างนะเป็นการประชุมทีมงานเวิร์กช็อปกันเองก่อนที่จะออกกองนะฮะอันนี้เขาก็จะใส่สมาชิกไปทุกคนเลยนะครับแบบนี้ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการแชร์มุมภาพจัดแสงนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ เรื่องของกล้องเรื่องของแสงเรื่องของ lighting นะครับสองคนนี้ก็จะมีหน้าที่ในการไปหาข้อมูลมานะครับแล้วก็มาแชร์เพื่อนๆให้ฟังกันในที่ประชุมนะฮะแบบนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยคือหา location นะครับ แล้วก็นักแสดงนะฮะมาอันนี้ก็มี นะฮะทำ to do list เอาไว้นะครับแล้วเขาก็ แชร์ Google Drive มานะครับว่ารายละเอียดที่เขาไป หา location มานะฮะเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะเขาสามารถจะอัปเดตนะครับแล้วก็แชร์ location นะครับลงไปในนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นในส่วนที่เขาเป็นทีมงานด้วยกันหรือแม้กระทั่งอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็สามารถจะเข้ามาดูได้นะครับพร้อมๆกันไม่ต้องไปพึ่งอีเมลไม่ต้องไปพึ่ง ไลน์ นะครับอะไรเลยนะครับมันอยู่ในระบบนี้อย่างเดียวเลยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยหรืออย่างอันนี้เขาก็สามารถที่จะแชร์เรื่องของไอเดียนะฮะในการปรับแก้ไอเดียทำ breakdown นะครับมาให้เราดูได้นะฮะ นี่แบบนี้ นะฮะ หรืออย่างบางตัวที่ถ้ามี to do list นะครับอันไหนที่เราทำแล้วเราสามารถเข้าไปติ๊กได้นะครับอย่างเงี้ย นะฮะสมมุติเราเราตรวจงานเราบอกอ่ะ present ทำแล้วนะครับ breakdown ทำแล้วเข้าไปติ๊กมันก็จะขีดเอาไว้นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่างานไหนทำแล้วงานไหนยังไม่ทำนะครับนี่อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ฮะก็ก็เป็นลักษณะของการ checklist นะครับการทำงานนะฮะ ทีนี้ในแต่ละงานนะครับถ้าสมมุติว่านักศึกษาเขาทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยน process ตรงนี้นะครับเป็น complete นะฮะก็แสดงว่างานชิ้นนี้ complete ไปแล้วนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะคลิก complete ไป นะครับอ่าตัวนี้ทำไปแล้วนะครับ in progress เป็น complete นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวก็เข้ามาคลิกเนี่ยนักศึกษาเขาก็จะรู้นะครับว่าโอเคว่างานส่วนนี้ผ่านแล้วนะครับแล้วก็ เราดูแล้วตรวจแล้วอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นลักษณะเป็น checklist ไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะช่วยทำให้เราสามารถติดตามงานนักศึกษานะครับช่วยนักศึกษาวางแผนในการทำงานหรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆได้มันก็จะเป็นเรื่องของการใช้ตัว Planner นะครับช่วยบริหารจัดการงานที่มันเป็นลักษณะของ Project Based Learning ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในหน้าที่อาจารย์เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่บอร์ดนะฮะบอร์ดก็คือเหมือนกับเป็นตัวคล้ายๆตัวโน้ตนะครับมาแปะๆไว้นะครับว่าตัวแต่ละคนเนี่ยนะฮะแต่งานแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างอาจารย์สามารถไปคลิกตรงข้างบนเนี่ยนะครับคำว่า chart chart เนี่ยมันจะเป็นตัวแสดงกราฟนะครับว่างานชิ้นไหนยังไม่ได้เริ่มหรือว่ากำลังทำอยู่หรืออันไหน late อันไหนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นแบบนี้มี bucket ที่ทำทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ pre-production production post production แบบนี้แล้วก็ priority นะฮะงานชิ้นไหนด่วนนะฮะอันนี้มี medium อย่างเดียวนะครับไม่ได้เซตเป็น important หรือว่า urgent นะครับอย่างนี้อันนี้ฮะเป็น member นะครับเปิดว่านักศึกษาเขา เมื่อเขาจบไปแล้วเขาถอนชื่อออกนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นรายชื่อนักศึกษา ส่วนตรงนี้จะเป็นกราฟนะครับที่แสดงเห็นว่างานของนักศึกษาคนไหนนะครับมีมากมีน้อยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นคนนี้ก็ถือว่าทำเยอะนะฮะคนนี้ก็ปานกลาง คนนี้น้อยหน่อยนะครับหรืออันเนี้ยเพื่อนอาจจะไม่ค่อย assign เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะดูกราฟนะครับในลักษณะกราฟแท่งในลักษณะของ การเกลี่ยงานนะครับของสมาชิกในทีมแต่ละคนได้ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถเกลี่ยงานให้นักศึกษามีความยุติธรรมมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Microsoft Planner นะครับ อาจารย์ก็จะเห็นว่าการทำงานนั้นไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วถ้าเราทำการ tracking นักศึกษานะติดตามนักศึกษาอย่างเป็นระบบเนี่ย ก็จะทำให้โปรเจกต์ที่เรามอบหมายนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็เสร็จตรงตามกำหนดเวลานะครับ ทีนี้ใน อี พี หน้าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมให้กับอาจารย์โปรดติดตามนะครับ ถ้าอาจารย์มีคำถามหรือมีคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ